โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เฮ้ย ไม่ใช่ดิ Minecraft พอร์แคส อี พี ที่ สามสามหกตัวเมื่อผม โอเค ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำพอดแคสต์นะครับเพราะพอดี ผมไม่ได้มีเวลาตอนนั้นผมกำลังเจ็บคอนะไม่สบายนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เลยจะทำเป็นพอดแคสต์ Minecraft แบบย่อยๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ใช่เวลานานเท่าไหร่ อาจจะประมาณ สี่ห้า นาทีประมาณนี้ครับผม โอเคหัวข้อในวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องของ การรักษาสุขภาพแล้วกันนะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนมันตกเยอะเลยนะครับทุกคน แถวๆบ้านผมเนี่ยมันตกทุกวันอะเออเลยตอนเย็นตอนเช้าแม่ง ผมตากผ้าผมต้องได้มาระแวงตลอดว่าฝนจะตกตอนไหนอะทุกคนเออคิดเอา ทีนี้เนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยนะ ผมคิดว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยหนึ่งเนี่ยตัดหญ้าเออทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนถ้า ทุกพวกคุณจะปลูกหญ้าอยู่แถวๆบ้านเนี่ย ปัญหาเริ่มต้นเลยก็คือหญ้าผมคุณต้องตัดตลอดนะเออมันตกมาปุ๊บยาวปั๊บตัดปุ๊บ ยาวปุ๊บอะไรเนี่ย อย่างที่สองคือเรื่องของผ้านะแล้วก็พวกสัตว์แมลงต่างๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะช่วง ที่มันเป็นหน้าฝนบางคนอาจจะชอบเออแต่ว่าผม ผมไม่ชอบมันทำให้ผมเป็นหวัดตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็ปวดตาด้วยทุกคนโอ้ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย สงสัยจะจ้องโทรศัพท์เยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค ก็ เรื่องของสภาพอากาศหน้าฝน อืม ก็เป็นเรื่องที่เรา คงจะรู้กันดีครับคือผมมีประสบการณ์ เรื่องหน้าฝนเลยนะ วันนั้นนะผมไปถอดรองเท้าไว้ ที่หน้าบันไดผมก็ไม่คิดอะไรมากนะ พอตกตอนเย็นมาผมก็นอนนะครับไม่มีอะไร พอตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ มาใส่รองเท้าดูเฮ้ย อันนี้เนี่ยผมรีบถก เอ่อเท้าออกมาก็พบกับงูครับทุกคน แม่งงูมันเข้าไปได้ไงอ่ะ ผมก็เลยงงเอ้ยอะไรวะเนี่ย What is this ครับทุกคนทีนี้ก็เลยเข้าออกมาดูไม่เป็นงูอ่ะไม่รู้งูอะไรผมก็ปล่อยไป ต้องบอกแบบนี้นะผมว่าบ้านผมมันอยู่ใกล้อ่าป่ารกทึบผมไม่ชอบตัดหญ้าผมเกลียดง่ายๆเลย ทีนี้ผมก็เลยไปอ่ะลองตัดหญ้าไปถางดู แม่งพบเป็นรังนะทุกคนเออทีนี้ผมก็เลยบอกกู้ไฟกู้ภัยนะทุกคนมา แจ้งเหตุไปให้กู้ไฟมาจับไป กู้ภัยก็จับไปครับพอดีแกจับไปสี่ห้าวัน ผมก็โอ้ยโล่งใจแล้วอ่าก็ก็หมดไป ต่อไปครับผมปัญหาเรื่องยุงนะครับตามมาหน้าฝนเนี่ย ถ้าคุณเปิดหน้าต่างไว้เนี่ยผมบอกเลยว่ายุงมันต้องเข้ามาแน่นอน ทุกทิศทุกทางครับผมไม่จะกลางมุ้งก็ตามมันก็วินดึงดึงดึงอยู่ในหัวผมเนี่ยนะ ผมน้อยใจเรื่องยุง อันดับที่สองผมมอบให้ยุงเลยนะครับเรื่องกวนเนี่ย เรื่องที่สามคุณคิดว่าอะไรอ่ะ มันคือโรคไงทุกคนมันโรคตอนนี้มันเกี่ยว โควิดอะไรต่างๆโรคหวัดโรคอะไรเนี่ยมันเริ่มเข้ามานะทุกคน ก็เป็นช่วงที่ เราเจ็บป่วยง่ายนะครับช่วงนี้ ก็พยายามอย่าไปตากฝนแล้วกันนะครับเออช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ เป็นช่วงที่เอ่อเรียกว่า low season เหมือนท่านวอว่าผมผมก็ติดตามท่านวอ เออ โอเค low season นะทุกคนอืม ก็เป็นเรื่องที่ บางครั้งเนี่ยเราเราไม่ได้ตั้งตัวนะ ผมเหมือนกันแบบฝนตกมาอะไรเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตแบบชิวๆแต่พอมันดีอย่างหนึ่งนะฝนตกคือมันนอนหลับดีอะทุกคนเออผมชอบตรงเนี้ยแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พวกยุงอะไรพวกเนี้ย เออมันก็เป็นเรื่องที่แบบมัน มันทำอะไรไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาติของมันนะทุกคนเออทุกคนคิดว่ายังไงพิมพ์คอมเมนต์มาเลยครับอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบหน้าฝนแล้วก็คือ มัน มันชอบอ่าพ่นยุงเออ ผมต้องได้หลบตลอดนะพ่นยุง <laughs> มันจะมาพ่นทำหาอะไรวะ <laughs> เวลาจะจุดไฟมันก็ไม่ให้จุดนะตอนนี้เขารณรงค์นะครับไม่ให้จุดไฟ ก็เลยไม่ได้อุดยุงซะงั้นเออ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่นาทีครึ่งแล้วนะฮะทุกคนโอเคผมก็มีเรื่องมาพูดคุยประมาณนี้ผมอาจจะไม่ได้ พูดคุยมากเพราะตอนนี้ก็รักษาสุขภาพอยู่เจ็บคอทุกคนแล้วก็ ตาก็ไม่รู้เป็นไรอยู่ยังไม่เจ็บอ่ะทุกคนเออไม่รู้เป็นหางอะไรไม่รู้ผมโอเค สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับโอเค ก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วโอเค บ๊ายบายครับผม